ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะ บุญกุศลใดที่เฮ็ดมามื้อนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญ ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 เฮงๆรวยๆเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง มื้อแลงก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ มื้อวานเนาะค่ะ สำหรับตำลาวเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นเลขปู่พญาศรีสัตตาเนาะค่ะ ก็จะเป็นเลข 699 แล้วก็ 966 เนาะค่ะ มันก็มา 66 เนาะค่ะ อย่าลืมเนาะค่ะ ผู้ใดที่เล่นหวยเนาะค่ะพี่น้อง 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปทำบุญถวายผ้าไตรเปิดโชคเปิดลาภ แล้วก็ถวายปัจจัยตามกำลังที่เฮาได้จากโชคลาภเนาะค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ก็จะเป็น 789 เนาะค่ะ 789 786 ข้อยคิดอยู่พี่น้อง ข้อยคิดแป๊บนึง ก็จะเป็น 789 786 87 89 86 เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ 18 เนาะค่ะพี่น้อง แถมให้ 25 เนาะค่ะ แถมให้ 25 เนาะค่ะ โตมักโตเด่นโตหยังกะ สายวิ่งสายรูดก็จะเป็น 8 เนาะค่ะพี่น้อง โชคดีค่ะ ที่แรกว่าจะบ่ให้ละล่ะ แนวทางรัฐบาลไทยว่าจะให้เป็นงวดหน้าเนาะค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยถูกหวยบ่อยเนาะค่ะ ช่วงนี้ ถูกมันคู่มื้อหลาย จักหวยอีหยัง ถืกไปทั่วละข้อยนั่น อย่างที่พี่น้องรับรู้เห็นนั่นล่ะ แต่ว่ารัฐบาลไทยก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ใดๆก็ตามแต่ทำบุญสร้างบารมีให้ตัวเองหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบุญเฮานี่ล่ะ ก็อาจจะเว้าเร็วแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับบุญเฮานี่ล่ะ มันบ่ได้ขึ้นกับอีหยังดอก มื้อนี้ก็จะไปขอแนวทางเนาะค่ะ สำหรับตำน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดทำบุญแบบบ่คิด ข้อยก็ให้แบบบ่คิดเนาะค่ะ ทำบุญเฮ็ดไปโลดค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ คนอื่นบ่มาได้นำเฮาดอก ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆ ตัวเลขโชคลาภมันก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนั่นล่ะ บ่ต้องไปเพิ่งผู้ใดค่ะพี่น้อง เพิ่งตัวเองนี่ ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองนี่คือสุดยอดแล้ว สุดยอดของการเป็นมนุษย์แล้ว ถ้ายืนได้ด้วยตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง รอท่านมัคทายกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ท่านมัคทายกอาทิตย์นี้เพิ่นก็เข้ากะกลางคืนเนาะค่ะ กลางเว็นก็ตระเวนพาเจี๊ยบทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่างที่พี่น้องเห็นเนาะค่ะ กว่าจะมีทุกวันนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องเบิดสุผู้สุคน กว่าจะผ่านอุปสรรคในชีวิตไปได้นี่คือแบบดิ้นล้มดิ้นตายกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง คือแบบมันต้องสู้อีหลีกับชีวิตมนุษย์นี่ แต่ใดๆก็ตามแต่เฮาได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนาะค่ะ มันประเสริฐที่สุดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญค่ะ เจี๊ยบบ่มีหยังดอกพี่น้อง นอกจากพาพี่พาน้องทำบุญแล้วก็เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามต่างๆเนาะค่ะ มื้ออื่นน่าจะไปวัดเขาสิงโตเนาะค่ะ ถ้าบ่มีหยังคลาดเคลื่อนเนาะค่ะ ที่แรกว่าจะไปวันจันทร์ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนาะค่ะ สภาพร่างกายมันบ่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องขับรถ 300 โล ไปกลับก็ 600 เนาะค่ะพี่น้อง วัดเขาสิงโตก็สิอยู่ประมาณ 200 โล ไปกลับก็ 400 โลเนาะค่ะ แวะนั่นแวะนี่เนาะค่ะ ชลบุรีไปสระแก้วบ่แม่นใกล้ๆ ถ้ายิ่งไปอรัญประเทศนี่บ่ต้องเว้าเลยค่ะ 600 โลเนาะค่ะพี่น้อง ไปด้วยใจที่ศรัทธาเนาะค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญวัดแม่ย่าซอมเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางโชคลาภก็คือจั่งใดอะ คือที่หนึ่งเนาะค่ะ วัดแม่ย่าซอม แล้วก็วัดเขาลังเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามอีหลี แต่ว่าวัดเขาลังน่าจะเป็นเดือนหน้าเนาะค่ะ เพราะว่าเดือนนี้บ่ว่างเนาะค่ะ สิ้นเดือนนี้เจี๊ยบจะเดินทางกลับบ้านไปขอเพิ่งบารมีปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะ แห่งวัดภูยอดรวย วัดเขาน้อย แล้วก็ตามสถานที่ต่างๆ ที่เฮามีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะพี่น้อง สิ้นเดือนกลับบ้านค่ะ กลับบ้านอย่างเดียวล่ะพี่น้อง กลับบ้านก็มีโชคมีลาภอยู่แล้ว ทุกครั้งที่ไปขอพรเปิดโชคเปิดลาภกับปู่องค์ดำ บ่มีว่าครั้งใดบ่ได้โชคลาภเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องผู้ใดที่ติดตามชีวิตเจี๊ยบในระยะ 2 ปีเต็มน่าจะฮู้เนาะค่ะ ทุกครั้งที่เดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ อุบลราชธานีคือที่หนึ่งเนาะค่ะ เลขบุญบารมีปู่องค์ดำ องค์ที่เจี๊ยบนับถือ เพิ่นก็กำลังซื้อที่สร้างถนนหนทางเข้าวัดเนาะค่ะ ผู้ใดที่ว่างก็สามารถไปร่วมทำบุญได้เนาะค่ะ อยู่วัด เพราะว่าบางเทื่อข้อยไปทำบุญก็มีพี่น้องเอฟซีเพิ่นฝากทำบุญมา ข้อยก็อนุโมทนาสาธุบุญนำ ให้ร่ำให้รวย มื้อแลงก็ขอให้แตกตำหน้า ตำหน้ามาแต่ไสล่ะพี่น้อง ขออภัยเว้าเร็ว ตำน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อไปโลด ถืกเลขคู่มื้อ รัฐบาลน่ะบ่ได้ว่าแบบตั้งใจสิให้เด้พี่น้อง คือแบบข้อยถืกเลขดูช่วงนี้ข้อยเลยปล่อยได้เนาะค่ะพี่น้อง น่าจะกำลังบุญบารมีน่าจะมีพอสมควรล่ะพี่น้อง ไปเข้าห้องน้ำจั่งใดมาไปโดนแท้ ถ้าท่านมากระได้โยกอยู่ก็เลยมาอัดเป็นคลิปวิดีโอเนาะค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปวิดีโอที่ไปทำบุญอยู่จังหวัดสระแก้วให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่ทันได้แนวทางรัฐบาลไทย ย้ำท้ายคลิปอีกรอบให้เนาะค่ะ ก็จะเป็น 789 786 เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็น 8986 แล้วก็ 78 เนาะค่ะพี่น้อง แถมให้ 25 18 แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง แต่ว่า 25 นี่มามืด น่าสิมาอยู่ มันเป็นลางสังหรณ์จั่งใดล่ะ แต่ว่า 25 นี่ก็มักอยู่เด้พี่น้อง สำหรับตำไทยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีเนาะค่ะพี่น้อง ใดๆก็ตามแต่ยึดเลขวัดเขาสิงโตเป็นหลักเนาะค่ะ เลขหลวงปู่สวง แต่ว่าเลขหลวงปู่สวงมันตรงกันกับวัดที่เจี๊ยบไปจุดตัวเลขโชคลาภ อย่าลืมค่ะ ถ้าได้โชคลาภไปแล้ว อย่าลืมทำบุญสร้างบารมีนำกันเนาะค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ว่ากันค่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ด เพิ่นมีแชทส่วนโต ข้อยก็ส่งแนวทางให้ตลอด บ่ว่าจะเป็นตำไทย ตำน้อย ตำลาวเนาะค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินกาแฟก่อนพี่น้อง เว้าหลายคอแห้งค่ะ มาแล้วนะ ท่านมรรคทายกเจ้า